สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะพามาก่อไฟนะครับ โดยใช้วิธีการสีไฟนะครับจากไม้ไผ่นะครับอุปกรณ์ที่เราเตรียมนะครับ ก็จะมี ไม้นะครับที่ บากเป็นร่องนะครับ ให้เป็นลักษณะ มีความคมนะครับ เป็นสันคมในลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็ ไม้คานสีนะครับที่เรา บากไว้ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้นะ แล้วก็ ข้างในแล้วก็ ใส่ ขี้เลื่อยนะครับ เราบากไว้ในลักษณะแบบนี้นะครับ ให้มันเป็นร่อง นะเพื่อเวลาเราเสียดสีตรงเนี้ยมันจะได้ไม่ขยับ นะครับเห็นไหมเราเสียดสีเนี่ยมันจะได้ไม่หลุด นะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อุปกรณ์ข้างในเจาะให้เป็น รูปกรวยนะครับ หรือบากไว้ให้เป็นที่สะสมของผงถ่านนะครับ แล้วเราก็ ใช้ขี้เลื่อยนะครับ ใส่เข้าไปชั้นแรกนะครับ ดูนะครับ ดูไปช้าๆนะครับ เสร็จแล้วแล้วก็ใช้ มะพร้าว จะใช้เป็น ไม้ไผ่นะครับ เป็นเยื่อไม้ไผ่ขูดขูดขูดออกมานะครับ แล้วก็เอามาใส่ นะครับ แล้วก็หาไม้เล็กๆนะครับมาทับเพื่อไม่ให้หลุด ครับ นี่คือการเตรียมอุปกรณ์ เบื้องต้นนะครับ ทีนี้การเตรียมพื้นที่ ไม้นะครับ ไม่ควรจะขยับได้นะครับ ให้แน่นๆนะครับ ไม้ตัวที่เป็นหลักนะครับ ใช้ผ้าหรืออะไรก็ได้นะครับรอง นะเพื่อ ป้องกันการบาดเจ็บของเราด้วยนะครับ นั่งให้มั่นนะครับ ในท่ามั่นคงที่ตัวเองถนัด จะคุกเข่าชันเข่าก็ได้ นะครับ พยายามอย่าให้ไม้นี้ขยับนะครับ เพราะว่าถ้ามันขยับ ร่องก็จะไม่ตรงนะครับ การเสียดสีก็จะไม่สมดุลนะครับ มาลองดูครับว่าจะติดหรือเปล่า ไม่ต้องรีบนะครับ ไม่ต้องใจร้อนนะครับ ค่อยๆดันไปช้าๆนะครับ ประมาณ10กว่าครั้งนะครับ เราก็จะได้กลิ่นเหม็นไหม้นะครับ พอได้กลิ่นเหม็นไหม้แล้วเราก็ ค่อยๆนะครับ กดลงไปเรื่อยๆนะครับ ตอนดึงมาเอามาดูใกล้ๆครับ ตอนเราดึงเข้ามาเนี่ย เราไม่ต้องใช้แรงมากนะครับ อาจจะใช้การโน้มตัวช่วยนะครับ มือตึงๆนะครับ แล้วก็เน้นกดไปด้านหน้า มันจะช่วย ลดแรงเราได้นะครับ พอได้กลิ่นเหม็นไหม้แล้วก็เริ่มมีควันแล้วก็ ค่อยเร่งสปีดขึ้นมาอีกนิดนึง นะครับ พอได้กลิ่นเหม็นไหม้นะครับ ทีนี้เราก็เริ่มเร่ง speed ขึ้นนะครับ พอมีควันเราก็เร่ง speed ขึ้นมา ใน step ที่3นะครับ ก็คือ การขูดเร็วๆนะพอได้จังหวะ พอเริ่มรู้สึกว่ามีควันขึ้นมาเยอะๆมีผงถ่านขึ้นมาเยอะๆเราก็เร่ง speed ขึ้น ผมหน่อย
โอเคผม
เข้ามา เศษไม้ไผ่ นะครับ นี่คือวิธีการก่อไฟแบบใช้ไม้เสียดสีนะครับ สามารถเอาไปทดลองใช้ได้นะครับ หรือถ้าหากท่านใดที่สนใจนะครับ อยากเรียนรู้เพิ่มเติมก็สามารถติดต่อได้ที่ ตัวผมเองก็ได้นะครับ 0623362814 เดี๋ยวเจอกันครับ สวัสดีครับ